ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับผม ของ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ กรมหลวง ญาณสังวรนะครับผม อดีตพระสังฆราชนะครับพระองค์ที่19นะครับ ของประเทศไทยเราของพระราชอาณาจักรไทยนี่ครับผม องค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับผม เนื้อทองคำเป็นพุทธชินสีห์80 พรรษานะครับ สร้างในวโรกาสที่พระองค์นะครับสมเด็จพระญาณสังวรสมัยนั้นนะฮะเราจะติดปากลูกศิษย์เราเรียกสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ ท่านมีพระชนมายุได้80 พรรษา นะครับภาษาชาวบ้านก็คือ80 ปีนั่นเอง นะครับตอนนั้นท่านยังมีพระรานามัยที่สมบูรณ์นะครับผม ข้างล่างก็ต่อโค้ด80เป็นเนื้อทองคำ เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื่องจากเป็นทองคำหล่อนะครับผมเป็นเหรียญหล่อเนี่ยฉะนั้นมันผิวมันจะไม่ได้มันเหมือนทองคำแบบ เหรียญปั๊มนะถ้าเป็นทองคำปั๊มมันจะมันๆแต่ว่าตามขอบที่มีการตัด ก็จะเห็นความมันนะครับของเนื้อทองคำนะครับ หนักประมาณ1 บาท หนักประมาณ1 บาทนะครับผมสมเด็จพระญาณสังวรท่านก็เป็น อริยสงฆ์นะครับผม นะครับในหมู่ศิษย์เราเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะครับพระเกศา พระโลหิตท่านก็เป็นกลายเป็นพระธาตุนะครับ ท่านเป็นพระพี่เลี้ยงนะครับในสมบัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับสมัยที่ท่านทรงผนวดนะครับที่วัดบวรนิเวศนะครับผม ท่านเป็นศิษย์ ของหลวงปู่ดีวัดเทวสังฆารามนะครับก็คือ ที่วัดเหนือนั่นเองนะครับมีเรื่องพูดกันนะฮะเจ้าชู้วัดเหนือ เสือวัดใต้ นะครับ ถ้าวัดเหนือคือเรื่องของเมตตามหานิยม นะครับแล้วท่านก็ ปฏิบัติจิต นะครับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับพระโลหิตก็กลายเป็นพระธาตุเกศาก็กลายเป็นพระธาตุ มีครั้งหนึ่งไฟเคยไหม้จากบางลำพูท่านก็เอาอธิษฐานจิตสักพักไฟก็ดับลงมาเองนะครับแปลกเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับ คนที่เป็นศิษย์สมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมัยนั้นก็จะทราบกันดีนะครับ ผมก็เก็บ ช่วงนั้นผมรับราชการใหม่ๆผมก็เช่าบูชาวัตถุมงคลสมเด็จพระญาณสังวรเก็บซึ่งนั้นเนื่องจากมี ผมเป็นในเนี่ยที่ปรึกษาด้วยก็มีรายได้เหลือพอนะเก็บวัตถุมงคลของสมเด็จญาณไว้เยอะเหมือนกัน นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเนื้อทองคำนี่แหละครับผม นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ80 พรรษา3 ตุลาคมนะครับ วันคล้ายวันพระราชสมภพของท่านก็คือวันที่3 ตุลานะครับ 2536 นะครับผม เหรียญนี้เกือบ30 ปีแล้วนะครับผมเกือบ30 ปีแล้ว นะครับให้ดูหลายๆมุม ของสวยๆ นะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหา ก็เก็บกันไม่ยอมปล่อยนะผมเห็นเขาไปอ่านใน Google ก็ไม่ปล่อยกันเลยเก็บเงียบ นะครับ เราขอโม้ให้ฟังหน่อยแล้วผมก็ตอนหลังก็โชคดีนะฮะ ได้บวชวัดบวรนิเวศนะครับถวายสมเด็จพระเทพ รัตนนาสุดาสมัยนั้นนะครับผม สมัยที่บวชครั้งนั้นปี ใกล้ๆปี59ครับประมาณปี58นะครับก็เป็นความดีใจฮะ ที่สามัญชนอย่างเราได้เข้าไปบวชวัดบวรเหมือนกัน นะครับ เนื่องจากรับราชการ นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล9แห่งนะครับก็ จัดให้อาจารย์ข้าราชการนะครับ บวชถวายสมเด็จพระเทพในปีนั้น นะครับผม รายการนี้สวยงดงามนะครับผมมีอยู่องค์เดียวนะครับถ้าใครท่านใดสนใจ นะครับก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลจากร้านอวยพรพระเครื่องและวัตถุมงคลดีๆนะครับจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ